คุณเวหาครับวันที่ถูกควบคุมตัวมา ที่บกปทตรงเนี้ย แล้ววันนั้นคุณใส่เห็นบอกสวมเสื้อ อัสสัมชัญ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ ทางสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญเนี่ยเขาออกแถลงการณ์ว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนี้
ใช่ครับ
ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องครับเสื้อ
คุณไม่ได้เป็นศิษย์เก่าไม่ได้เรียน
ไม่ได้เป็นครับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ขายกันในร้านอาริอยู่แล้วครับ
แล้วคุณเอาเสื้อใครมาใส่ อ๋อ
อ่า
แล้วทำไมคุณถึงไปเลือกซื้อ อัสสัมชัญทำไมไม่สวนกุหลาบกรุงเทพคริสเตียนอันอื่นทำไมคุณไม่เลือกอ่ะ
ไม่เลือก
ทำไมคุณเลือกอัสสัมชัญอ่ะ
คือ คือผมไม่ได้เลือกแค่อัสสัมชัญนะครับผมก็มีเสื้อของ
ทำไมคุณ เออ คุณสี่สถาบันเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือเราเห็นว่าเป็นเสื้อที่สวยดีแล้วก็อยากเก็บไว้ใส่อะไรเงี้ยแต่ว่าวันที่โดนจับน่ะผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่พอดี
เออ อ๋อ อ๋อ ใส่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออเขาก็เลยควบคุมตัวมาพร้อมกับไอ้เสื้อ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวที่นั่น ซึ่งจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นศิษย์เก่าไม่ได้เรียนแล้วไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้
ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยว
โยงถึงโรงเรียนนี้เขา
ไม่
ไม่ได้โยงนะ
มันไม่ได้โยงอยู่แล้วอะครับ
โอเคพอดีมันเป็นประเด็นเป็นประเด็นที่
คือ อ๋อต้องขอโทษทางโรงเรียนอัสสัมชัญแล้วก็ศิษย์เก่าทุกท่านด้วยนะครับ
ที่ อ่า
พอดีตอนที่ตำรวจไปจับเนี่ยผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่พอดีแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้เปลี่ยนเสื้อผ้าครับผมเพราะว่าผมถูกหมายจับครับ
ครับ ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ